สวัสดีค่ะ มีรถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพไปสวยสภาพป้ายแดงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Sport High Connect Gear Auto ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติจัดเต็มได้เลยนะส่งเดือนละ แปดพัน กว่าบาท ขอคนซื้อในรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มือแรกไมล์แท้ไมล์วิ่งแค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ รถที่น่าใช้ แอร์เย็นเจี๊ยบและก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยมากๆ สภาพดีมากๆเลยนะคะ มือแรกสภาพป้ายแดงใหม่วิ่งน้อยค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นรถสีขาวนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ standard เดิมๆเลยนะคะ นิ่มมากๆเลยค่ะ แอร์แบ็กคู่ พวงมาลัย multifunction ค่ะ เลขไมล์แท้ สี่หมื่น กิโลนะคะ ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี กล้องส่องถอยค่ะ เดิมๆเลยนะคะคันนี้ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ขับดีสุดๆ body สวยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบขับดีมากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพไปสวยเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งสภาพป้ายแดงขับดีมากๆนะคะ จัดได้เต็มต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ มีปุ่มสตาร์ทด้วยนะคะ เป็นตัวท็อปเลยนะคะคันนี้เป็นตัว Sport High Connect นะคะ ด้านหลังกว้างค่ะ ขนของได้เยอะเลยค่ะ เบาะพับได้ต่างหากนะคะ น่าใช้ค่ะ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แอร์แบ็กคู่ค่ะ กว้างนั่งสบายค่ะ ขับดีมากๆ รถสภาพป้ายแดงเลยค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ พันสามร้อย เบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี แอส ไอ นำหน้า เอส ไอ เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดี น่าใช้ประหยัดน้ำมัน ขับดีสุดๆเลยค่ะคันนี้ บอดี้สวยมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ